สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ระบบ immo Nissan March นะครับ รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้กุญแจรีโมทนะครับ กดล็อก กดเปิดใช้งานได้นะครับ กุญแจไม่เสียนะครับ แต่ว่าเวลา เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ท กดปุ่มสตาร์ทนะครับ หน้าปัดจอไมล์ มืดสนิทนะครับ มีเฉพาะรูปรถ สีแดงกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ เคสนี้เป็นงานอู่นะครับ ผมก็ได้รื้อรถบางส่วนนะครับ ตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ น่าจะมีกล่องควบคุมเสียนะครับ เดี๋ยวประกอบรถเปลี่ยนอะไหล่เสร็จมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งครับ ใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นนะครับ มีอุปกรณ์กล่องควบคุมเสียหายนะครับคันนี้ แก้ไขเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ก็เหลือแค่ตัว Airbag นะครับ เดี๋ยวทางอู่จะประกอบให้ลูกค้าทีหลังนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิด เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ รีโมทกดได้นะครับ กดปุ่มสตาร์ท หน้าปัดจอไมล์มืด มีไฟคีย์สีส้มขึ้นโชว์ค้าง มีรูปรถ สีแดงกระพริบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกขยับไม่ได้นะครับ รถมีอาการรวนๆ มีปัญหาระบบไฟระบบ immo นะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้าน มีอะไหล่พร้อมจบหน้างานได้ทันทีนะครับ